สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกหก <laughs> ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงสิบนาทีนะคะ ก็เราออกจากบ้านมาหาข้าวกินค่ะ จะเป็นมื้อเช้าและมื้อกลางวันรวมกัน ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่โต๊ะเจ็ด ปรารีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ชามหมูเด้ง เราดูโพย <laughs> อยู่แถวแถวบางกรวยนะคะ ถนนราชพฤกษ์ก็คือขับจากบ้านเรามามันไม่ไกลเท่าไหร่ จากดอนเมืองมาเส้นราชพฤกษ์ลงวงเวียนนครอินทร์แล้วก็ขับเข้ามาที่ซอยบางขุน บางกรวยหรือบางขุนนนท์นี่แหละ ซอยห้า
รวย
บาง ประมาณนี้ค่ะ
สอนอ
คือในแผนที่อ่ะมาได้เลย แล้วก็ตอนนี้คือคนไม่เยอะเป็นก๋วยเตี๋ยวในสวนลุงกับป้าเป็นคนทำนะคะ พอดีดู YouTube จาก ช่องหนึ่งมา channel หนึ่งมา แล้วก็น่าสนใจดี แต่ว่าถ้ามาช่วงกลางวันช่วงเนี้ยอาจจะร้อนนิดนึง แต่ว่านั่งอยู่ในสวนก็โอเคได้อยู่ แล้วก็ที่นั่งก็จะเป็นเนี่ยสไตล์ในค่ะที่เห็นทางด้านหลังเนี่ยเป็นมุงจาก นั่งตอนนี้เราก็นั่งขัดสมาธิสมาธิ ทำสมาธิรอก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็มีพัดลมให้ทุกซุ้มเลย ที่จอดรถก็สะดวก ข้างในจอดได้ประมาณสี่ห้าคัน แล้วก็ฝั่งตรงข้ามร้านเลยเนี่ย ก็มีที่จอดอีกนะคะ เขาจัดที่ไว้ให้ ก็ตอนนี้เราสั่งไปเราก็กำลังรอนะคะ น่าจะมาแล้วแหละ มาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค มาแล้วค่ะ อาหารที่เรามาชิมและรอคอย ก็วันนี้สั่ง signature ของที่ร้าน ก็คือก๋วยเตี๋ยวชามหมูเด้ง นี่ค่ะ เป็นต้มยำนะคะเส้นเล็กต้มยำคือของที่เตาเขา แล้วก็อันนี้จะเป็นบะหมี่แห้งนะคะ แล้วก็เกี๊ยวยักษ์ แล้วก็มีน้ำซุปมาให้ด้วย เราจะลองชิมเมนูนี้กันก่อน ของอย่างอื่นเนี่ย เรายังไม่ได้สั่งเพราะเรากลัวจะอิ่มไป เดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มได้นะคะ แล้วก็มีขนมหวานรออยู่ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เกี๊ยวยักษ์ อืม ไม่ได้จริง อยากยัดเข้าไปทั้งคำนะคะ แต่มันไม่สามารถ นี่ครึ่งลูกค่ะ ดูครึ่งลูก หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ครึ่งลูกก็เต็มปากเลยค่ะ อืม น้ำหวานดีนะคะ คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เป็นคล้ายๆพี่ต้องบอกว่าเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวโบราณแบบว่า
อืมมีรสชาติหวานหวานนะ
รสชาติหวานออกหวานนิดนึง แต่ว่าอันนี้เราลองสั่งแบบเผ็ดน้อยมา ถ้าใครชอบเผ็ดเยอะก็ปรุงเพิ่มได้ แต่ว่าเราเอารสรสแบบดอกสุดก่อน ได้นะคะ หมูเด้งมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะลองชิมหมูเด้งอยู่ อยู่ในชามพี่ต๊อบนะคะ อืม เนี่ย เราลองชิม หมูเด้ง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 นะคะ จากในชามเส้นเล็ก แอบตักเส้นเล็กด้วย อุ้ย น้ำน้ำน้ำขอน้ำด้วย นี่ค่ะ ชิมชิมชิม ชิมแล้วนะ อืม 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 หมูเด้งอร่อย อร่อยดี กินต้มยำกับหมูเด้ง แล้วก็ถ้าคนชอบกินเผ็ดก็เอาเผ็ดมากมาเลย
เติมก็ได้อะ
เติมก็ได้ อืม อืม อืมควักควัก ไม่ใช่ปลาร้านะ สตรอเบอรี่ มัทฉะ ชาอะไรเขาเรียกนะ สตรอเบอรี่มัทฉะ ลาเต้ ชาเขียว
สามสี่ layer
หวานน้อย เออหวานน้อยอร่อยค่ะ คือไม่ได้กินของหวานมานาน เติมเมื่อวานนี้มันขาดมากเลยอะของขาด <laughs> ร้อนจะไม่ได้กิน แบบอะไรเพิ่มพลังงานอะ ตอนนี้เราก็สั่งอันนี้มาเป็นของหวานต่อจากก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เหลือคอฟเฟอร์ อัลมอนด์กับ คอฟเฟอร์คอฟเฟอร์ ไอติมกะทิสด อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นสองชิ้น เดี๋ยวเราจะมากินคู่กันนะคะ ตบ หวานเขาเรียกอะไรนะ กินข้าวแล้วต้องกินหวาน โอเค เดี๋ยวรอนะคะ ขนมมาแววแทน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  เป็นเวลานานแล้วที่เราไม่ได้กิน ล่าสุดเราไปกินที่น้องเหมียวเนินมะปรางจ้า นี่น้องเหมียวทำให้เรากินนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อยสิ น้องเหมียวทำให้ด้วยใจ ใช่ไหมคะ มาดามมิมี่แห่ง บ้านทุ่งเนินมะปราง วันนี้พี่ก็มากินอีกทีนึงนะคะ อันนี้จะเป็นเอา เอาคอฟเฟอร์อัลมอนด์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อคอฟเฟอร์ เอ่อราดไอติมกะทิสดนะคะ อืม อย่างละหนึ่งอันนี้นะคะ อันเท่ามือ <laughs> ขนาดไซส์ประมาณนี้นะคะ กินกับน้ำนี้นะคะ เติมเติมเติม เหมือนวันนี้เราน่าจะเติมเกินเจ็ดร้อยแคลไปแล้วไหมอะพี่ต๊อก เมื่อวานเราวิ่งไปสิบโลเกือบสิบเอ็ดโล
สิบโลได้หกร้อยแคล
สิบโลนิดๆเมื่อวานได้เจ็ดร้อยกว่าแคล
หมด
วันนี้น่าจะเกินหมดแล้วแหละ
หมดละ
พอดีอ่ะ พอดีอ่ะ เท่าทุน เท่าทุน ห้าม
แล้ว
เย็นนี้เราค่อยไประเบิดแคลกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ เอากินแอลมอนด์ก่อน อ่า อืม กรอบ กระดกกระดก นี่ค่ะ อบใหม่ค่ะ ทำสด ว้าว อ๋อ หนึ่งสองสามอ๋อ อืม นุ่มค่ะ ขอจกไอติมหน่อยนะ อืม อันนี้มีราดน้ำผึ้งมาด้วย อืม นี่เป็นมะพร้าว มะพร้าวคั่ว
อืม
ไม่หวานมาก มะพร้าวมีรสหวานหวานเอ้ยรสมันมันอร่อยค่ะ อร่อย อืม เดี๋ยวกินก่อนนะ แล้วค่อยไปชดใช้หนี้กรรม ใหญ่มาก มะม่วงลูกใหญ่มากเลย <laughs> ที่ร้านใจดีให้ใส่มะม่วงกลับไปชิมด้วย <laughs> ใหญ่มากเลย พันอะไร อือหือ โห ลง <laughs> ลงมานี่บอกว่า น่าจะหนักเป็นโลเลยไหมคะเนี่ย อ๋อ โห ใหญ่จัง
แต่แต่คือมันไม่ไม่ไม่หนักมากใช่ไหมครับ มันเหมือน
มันเหมือนเบาอะเหรอ
อ๋อ มันโตได้อีก
เอาเทียบกับหน้า เทียบกับหน้าดิ เทียบกับหน้าดิ <laughs> นี่ดู ใหญ่มาก ใหญ่จริง
นี่ไงวิ่งอยู่ไป
อ้าว ไว้คราวหน้า วันนี้อิ่มแล้ว <laughs> วันนี้อิ่มมากเลย หมูอร่อย หืม เนื้อเยอะด้วย ดูสิ อืม พอดีหนูหนูดู YouTube เขามาถ่ายอันนึงก็เลย
เหรอคะ
อยากลองมากินใช่
อ๋อมีถ่าย
เ
อ๋อค่ะ
มี
ดี๋ยวหนูก็จะเอาไปลงให้
ขอบคุณมาก
<laughs> อร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs>
แต่มาแล้วไม่ไม่เสียใจหรอก ถูกใจ ทุกอย่างนั่งกาแฟอีกเด็กชม
เมื่อกี้ก็
อร่อยค่ะ อร่อยเนี่ย
สั่ง
อะไรนะ
มัทฉะอะไรนะ มัทฉะสตรอเบอรี่ มัทฉะลาเต้สตรอเบอรี่เออ
เขาอร่อยกาแฟอะไรโน่โน่อะไร
เข้มข้นดี
โอ้โห อร่อยมากเลย
<laughs>
อืม
นี่
เขาไปเรียนมากัน
<laughs> อ๋อ
อันนี้คือบ้านบ้าน
ออฟฟิศ
อืม
บ้านก็อยู่แถวนี้ไหมฮะ
บ้านอยู่นู้นค่ะ
มันอยู่ข้างหลังข้างใน
เดินไปสิฮะเดินสิฮะข้างหลังบ้านมีต้นมะม่วง
ดูได้ใช่ไหมคะบ้านเป็นทรงไทย
ใช่
อ๋อ
ถ่ายได้
<laughs>